ในวิดีโอนี้จะอธิบายเกี่ยวกับเมนูบัญชี 1 สินทรัพย์ถาวร รายการใบสำคัญสินทรัพย์ค่ะ เป็นเมนูที่สามารถตรวจสอบ แก้ไข และลบเอกสารต่างๆ ที่บันทึกจากเมนูสินทรัพย์ถาวรได้ค่ะ นอกจากนี้สามารถป้อนรายละเอียดสินทรัพย์ถาวรที่ไม่ปรากฏในบัญชีแยกประเภท แยกต่างหากได้ ตัวอย่างเช่น บริษัทมีการสร้างใบกำกับภาษีซื้อของสินทรัพย์ และกระทบบัญชีไว้ก่อนแล้ว แต่การซื้อดังกล่าวจะยังไม่แสดงในรายการบัญชีสินทรัพย์ค่ะ ในกรณีนี้ถ้าเกิดว่าไปเพิ่มสินทรัพย์ผ่านเมนูการเพิ่มสินทรัพย์ จะเห็นได้ว่ามีการบันทึกการซื้อที่กระทบบัญชีซ้ำ ดังนั้นจึงต้องใช้ปุ่มลงทะเบียนที่อยู่ในเมนูรายการใบสำคัญสินทรัพย์ เพื่อเป็นการเพิ่มสินทรัพย์ โดยที่ฟังก์ชันนี้จะไม่กระทบบัญชีซ้ำอีกครั้งค่ะ โดยที่ระบุวันที่ เลือกประเภทเป็นการเพิ่มสินทรัพย์ จากนั้นระบุรหัสสินทรัพย์ที่ต้องการเพิ่ม ระบุจำนวน และใส่ราคาทุนเป็นราคาที่ซื้อเข้ามา แล้วกดบันทึกได้เลยค่ะ เมื่อไปตรวจสอบที่รายการบัญชีสินทรัพย์ ก็จะเห็นรายการสินทรัพย์ข้างต้นถูกเพิ่มเข้ามาแล้วค่ะ และเมื่อไปตรวจสอบรายการใบสำคัญทางบัญชี ก็จะไม่ปรากฏรายการใบสำคัญกระทบบัญชีถูกสร้างขึ้นมาซ้ำกันแล้วเช่นเดียวกันค่ะ